สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม การงาน ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวมฤตยูเล็งตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป เจ็ดปีอดทนเข้าไว้นะคะชาวพิจิกเปลี่ยนจากจนเป็นรวย เปลี่ยนจากยาจกเป็นเศรษฐี พิจิกต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ อดทนเข้าไว้ ดาวอาทิตย์ย้ายตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนไม่เป็นไร แต่พอเลยกลางเดือนไปแล้ว สิบสี่ เมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคม หนึ่งเดือนเต็ม เรื่องของงานช่วงนี้พิจิกอย่าไปปะทะใครเด็ดขาด อารมณ์เหวี่ยงวีนแล้วก็บุ่มบ่ามอย่าต่อกรกับใคร การสร้างศัตรูจะเกิดศัตรู ถ้าท่านอดทนได้กับศัตรูใกล้ตัว อย่ามีปัญหากับใคร ทำใจให้สบายตรงนี้จะดี มหาอุดนี่คือดี จุดสูงสุดจุดเด่นสุดเลย ใครทำกิจการส่วนตัวนะคะ อดทนเข้าไว้อย่าใจร้อนชนะใจตนเองให้ได้ ประสบผลสำเร็จแน่นอน ชนะใจตนเองให้ได้ ประสบผลสำเร็จก็จะมีชื่อเสียงมากขึ้น ควบคุมความใจร้อนดวงดาวอยู่ในเรือนอริ ช่วงนี้ใจร้อนบุ่มบ่ามไม่ได้นะคะ พิจิกเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ดาวเงินคือดาวพฤหัสบดี ดาวกระดุมพระอยู่ในเรือนอริ ต้องระวัง คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเยอะหรือเด็กกว่าเราเยอะๆ ลูกน้องที่อายุเยอะกว่าเราญาติหลีกเลี่ยง อย่า ปะทะจะขึ้นโรงขึ้นศาล การเซ็นสัญญาจองบ้านจองรถเจรจากับใครพูดให้ดี อย่าเวียงวีน อย่าปะทะเด็ดขาด ดาวพฤหัสดาวอาทิตย์โคจรเรือนอริมีศัตรู ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ปัจจัยที่พิจิกก็คือดาวพฤหัสบดีดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีได้ราชาโชค ดาวอาทิตย์ก็ได้มหาอุดเกี่ยวกับเรื่องการเงินยังโดดเด่นโอเคอยู่ค่ะพิจิกไม่เป็นไรนะคะ การเงินยังโอเคอยู่ศัตรูนะคะ ปัจจัยที่พิจิกมีก็คือศัตรูพิจิกอาจกลายมาเป็นเหยื่อพิจิกได้ ถ้ายั่วพิจิกไม่สำเร็จ ความรัก ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวมฤตยูคือดาวอาเพศ ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง โคจรเข้าเรือนปัตตนิต้องหาโอกาสทำบุญกับคนรักบ่อยๆ ถ้าท่านร่วมธุรกิจกันกับคนรักจะสำเร็จสร้างความมั่นคง จะมีเรื่องร้อนๆทำให้น้อยใจกันได้เจ็ดปีต่อจากนี้ไป มีโอกาสมีปัญหาความรักสูงสุดชาวพิจิกต้องระวังรู้ล่วงหน้าอย่างนี้แก้เลยค่ะแปดเมษายนช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กพิการทำบุญด้วยน้ำดื่มลงท้ายด้วยยี่สิบเอ็ดหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบสี่เมษายนให้ทำบุญกับวัดวาอารามด้วยเทียนไขหกหลอดไฟหกลงท้ายด้วยเลขหกกำลังพระอาทิตย์ถ้าพลาดวันที่สิบแปด สิบสี่เมษาก็ทำหลังวันที่สิบสี่ได้เลยนะคะเพราะว่าวันที่สิบเก้าเมษาเป็นวันเดียวในรอบสิบสองปีถ้าเป็นโอกาสอันดีก็ต้องเป็นกลางคืนนะคะขอพรดาวพฤหัสเลยค่ะเพราะดาวราศีพิจิกเนี่ยเจอเยอะๆมากเลยนะคะ จะขอพรดาวพฤหัสบดีย้ายเสวยตำแหน่งราชาโชคโชคใหญ่โชคของพระราชาก็จัดการเลยค่ะทำที่บ้านที่ไหนก็ได้อยู่ที่ใจเรานะคะหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะชมได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านพบกับกองคลังมหาสมบัติโภคทรัพย์บังเกิดขึ้นแก่ท่านชาวพิจิกทุกคนมีความร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงด้วยบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาเปลี่ยนชีวิตจากร้ายกลายดีสวัสดีค่ะ